ผมเลือกที่จะเดรนน้ำมันออกนะครับ แทนที่จะแกะเครื่องล้างนะ แกะเครื่องแล้วก็ล้างด้วยเบนซินอะไรพวกนี้นะ ผมแทนที่จะทำอย่างนั้น แต่ว่าโดยประสบการณ์ที่ <laughs> ผมทำมาเนี่ย ผมเป็นคนโชคไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่นะครับ ฝาคลัตช์เนี่ยฝั่งเนี่ย พอถอดออกมาเนี่ย ไอซีลอะไรพวกเนี้ยผมไม่ว่าหรอกประกงประเก็นเนี่ย แต่ตอนใส่เข้าไปครับ รถมันอายุมากแล้วใช่ไหม มันจะแตกครับ ผมทำแตกไปลูกหนึ่งแล้วนะ ไอ้ข้างหนึ่งทีหนึ่งแล้วนะ ฝาข้างคลัตช์เนี่ย ฝาครอบฝาฝั่งคลัตช์เนี่ย พอขันน็อตเข้าไปเราก็ไล่ไล่ทั้งที่พี่แดงนั่งคุมอยู่ด้วยนะ ผมก็ค่อยๆทำไปแต่มันแตกครับป๊อกเดียวเลย ผมก็เลยเลือกที่จะยอมเสียน้ำมันดีกว่าถอดนะครับสำหรับผมนะคนอื่นก็แนะนำว่าให้ถอดนะครับถอดทั้งสองข้างออกนะครับ ทั้งฝั่งจานไฟแล้วก็ฝั่ง ชามคลัตช์นะครับ แล้วเราก็ทำการ ใช้เบนซินล้างนะครับ ล้างเป่าเป่าอย่าใช้โซล่านะครับ เพราะว่าโซล่านี่มันมีผลกับ ยาง มันจะทำให้ยางเราบวมยางเราขาดนะครับ ก็ใช้เบนซินฉีดฉีดพ่นแล้วก็ลมเป่านะครับ เป่าเป่าแล้วก็เดรนน้ำมันสักครั้งก็น่าจะได้ผลแต่ของผมนี่ครั้งที่3ครับ <coughs> เดรนออกมาครั้งที่3นี่ก็มีปนอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ เมื่อน้ำในน้ำมันเครื่องไม่มีมากเนี่ยหรือไม่มีเนี่ยสิ่งที่มันจะดีขึ้นอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าเกียร์การปลดเกียร์นะครับ การเข้าเกียร์การปลดเกียร์นะครับ มันจะเข้าง่ายปลดง่ายแล้วคลัตช์มันจะจาก สำหรับใครบางคนที่เข้ามาทำใหม่ๆ หรือว่าเข้ามาฟังใหม่คลัตช์จากคลัตช์จากไอจะได้ยินบ่อยคลัตช์จากก็คือคลัตช์แผ่นคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์มันซ้อนๆอยู่มันง้างออกนะครับมันง้างออกเวลาเรากำคลัตช์มันง้างออกหลุดจากกันออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะครับแล้วรถเราก็จะเป็นฟรีนะครับเป็นฟรีระหว่างติดเกียร์อยู่นะแต่พอเรากำคลัตช์แผ่นคลัตช์มันง้างออกมันก็จะฟรีถูกไหมพอเราปล่อยคลัตช์สปริงคลัตช์มันก็จะกดเข้าไปให้แผ่นคลัตช์หลายๆแผ่นไปติดกันแล้วรถมันก็จะวิ่งนะครับฉะนั้นไอพอมันมีน้ำปนกับน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยพอเรากำคลัตช์แล้วเนี่ยแผ่นคลัตช์มันจะไม่แยกออกจากกันนะครับรถผมก็มีอาการนั้นพอเข้าเกียร์กระโดดยงยงยงเลยนะครับก็มันไม่จากให้นะครับก็เลยนั่นก็คือสิ่งที่มันดีขึ้นอย่างหนึ่งสำหรับของผมนะหรือว่าของใครก็ช่างถ้ารถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยผลมันจะดีขึ้นคือการเข้าเกียร์หาเกียร์มันง่าย อย่าง DT ผมอย่าง LS ผมนะครับขับมือเดียวมาเนี่ย สามารถ ค่อยๆไล่เกียร์ลงไปถึงเกียร์ว่างได้โดยไม่กำคลัตช์เลยนะครับขับก็ เกียร์หนึ่งทีเดียวที่กำคลัตช์นอกนั้นก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปได้ก็โอเคนะครับนั่นคือน้ำมันเครื่องยังดีนะครับน้ำมันเครื่องยังดี ตอนนี้ MTX ผมก็เริ่มจะได้แล้วหลังจากเสียน้ำมันไป3รอบนะครับรอบละลิตรนะครับก็3ลิตรมันถามว่ามันแล้วแต่ใครนะบางคนก็ถอดออกมาล้างมันจะประหยัดกว่านะครับแต่ผมเลือกที่จะไม่เสี่ยงเพราะรถผมมันเก่าแล้วนะครับ เนี่ยครับดูน้ำมันนะก็โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายรอบนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับแต่ว่า เสียงดังก็คงจะไม่จบหรอกเพราะว่า มันน่าจะเกิดการสึกหรอเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าไอ้น้ำเราไปปนกับน้ำมันเราเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับพวกลูกปืนพวกอะไรบางตัวมันก็จะตายแล้วมันล็อกแล้วนะครับก็คงต้องผ่าเครื่องทั้งลูกนะครับผ่าออกมาแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับชุดลูกปืนใหม่ แล้วก็ตัวไหนเสียหายก็ได้เปลี่ยนแต่ว่าคงไม่ใช่รอบนี้นะครับผมก็คงจะต้องสักพักหนึ่งเพราะว่าผมต้องกลับลงไป ที่วังเคียงคู่นะครับเพื่อที่จะไปทำงานนะครับตรงนี้ผมก็ต้องทิ้งละต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้ก่อนรถก็คงต้องจอดไว้แถวนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยว ค่อยมาดูอาการอีกทีถ้ามีการผิดแผกไปกว่านี้นะครับแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็ <coughs> เอาที่ว่าคนที่ไม่ได้มาดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะเสียเวลานิดนึง อยากจะเล่าอาการ น้ำเข้าไปในน้ำมันเครื่องนะครับอาการน้ำเข้าน้ำมันเครื่องเลยเนี่ย เห็นชัดๆเลยก็คือ1เกียร์เข้ายากนะครับเกียร์เข้ายาก2เครื่องร้อนครับ3เครื่องดัง ครับดังรถเราขี่อยู่ดังเครื่องร้อนเครื่องดัง แล้วก็เข้าเกียร์ยาก แล้วก็ ที่ว่าไปก็คือพอกำคลัตช์แล้วคลัตช์ไม่ค่อยจาก มันมีอีกอาการหนึ่งผมลืมไปแล้วผมลืมบอกไป <laughs> มีอยู่อีกอาการหนึ่งนะ นึกไม่ออกเครื่องร้อนเครื่องดัง เข้าเกียร์ยาก เนี่ยครับหลักๆเลยประมาณนี้แหละประมาณนี้แต่มันมีอีกอาการหนึ่งผมลืมบอกเผื่อใคร มีอาการแบบนี้นะครับใครมีอาการแบบนี้สำหรับรถที่เป็นหม้อน้ำนะครับที่เป็นหม้อน้ำลองเช็คดูก็แต่ละรุ่น อย่างพวก KR อย่างเงี้ย KR อย่างเงี้ยเขาจะมีตาแมวให้ดูนะครับ KR นี่มีตาแมวให้ดูLS มันจะมีรูโบทนะครับมีรูโบทอยู่ข้างเครื่องฝั่งขวามือก็มีน็อตเบอร์10ตัวหนึ่งก็คลายออกมาถ้าน้ำมันเครื่องเราไหลออกมาก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องเราไม่ได้ขาดแล้วไหลออกมาแล้วมีสีขาวๆขุ่นๆหรือสีกาแฟเนี่ยก็คือมีน้ำเข้าน้ำมันหายอ๋อน้ำหายอาการหนึ่งคือน้ำหายน้ำหายจากหม้อพักหรือจากหม้อน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นตัวชี้ว่า น้ำเข้าเครื่องเราผ่านทางใบพัด หรือว่า ซีลปั๊มน้ำนะครับซีลปั๊มน้ำนั่นแหละครับประมาณนั้นก็คือมีเครื่องร้อนนะครับมีเครื่องร้อนเสียงดังเข้าเกียร์ยากคลัตช์ไม่จากแล้วก็น้ำหายนะครับสำหรับรถสายหม้อน้ำที่น้ำมีโอกาสสูงที่จะเป็นน้ำเข้าเครื่องนะครับดังนั้นวิธีการแก้หลักๆแล้วจริงๆแล้วน้ำมันจะเข้าไปที่ ซีลปั๊มน้ำนะครับหลักๆเลยแต่ว่าบางคนอาจจะเจอปัญหาอื่นสำหรับผมก็ประมาณนี้ครับกินเวลามาเยอะแล้วตั้ง 5-6 นาทีขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ยังติดตามครับขอบคุณครับ